สวัสดีค่ะอยู่กับเอมี่มี่แล้วก็นายอาร์กินของเราเอง
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
ก็วันนี้จะมาสรุปว่าวันนี้มีแข่งขันอะไรบ้างแล้วก็สรุปข่าวประเด็นสำคัญครับว่ามีข่าวในช่วงนี้ที่กำลังมา
ค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยที่รายการถ่ายทอดสดของเรานั่นเองนะ วันนี้ก็เริ่มด้วยที่ทางช่องของ ที จี พี แอล หนึ่ง นั่นก็คือ Tank Asia Master ของเรานั่นเองนะ ที่เริ่มต้นตอนหนึ่งทุ่มนั่นเองนะ ส่วนช่องทาง ที จี พี แอล สองล่ะ
ช่องสองวันนี้ก็เป็น FIFA Online สาม TGPL Tournament
ครับใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ตอนเวลาหนึ่งทุ่มซึ่ง
ก็จะเป็นสองคู่ครับ
ค่ะ
สาย A กับสาย B ทุ่มหนึ่งแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือทุ่มครึ่ง
ค่ะ
อืม
ลืมไปแล้วเปล่าตอนหกโมงเย็นก็มี World of Tank TGPL Tournament ของเราเองที่มาคนเดียวก็เปรี้ยวได้นะ
ใช่ครับ
ซึ่งมาชิงของรางวัลกับเราเองเก็บแต้มกันไปเรื่อยๆอุ้ยขออภัยค่ะพอดีอ่า free play ของเรานะคะ ชวนไปเล่นเกมเดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวอีกสักพักก็ไม่เกี่ยวกับตอนนี้เนาะ
ก็ไม่เกี่ยว
<laughs> นะสำหรับเมื่อวานนี้เราถ่ายทอดสดไปแค่รายการเดียวนั่นเองนั่นก็คือ
อืม ใช่ครับ เดวิยู
เพจ ยู แอล แอล นั่นเองนะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่
ใช่จ้า
Channel YouTube ของเรานั่นเองนะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการรีวิวของ Steel Series ด้วย
หูฟังออเรนพีใช่
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะ เสร็จแล้วยังมีอีกเรื่องนึง หลังจากที่จบ ที ไอ สามไปเนี่ย เรามีอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
เมื่อวานนี้เราได้จับรางวัลกันไปแล้วนะ ผู้โชคดี
อ๋อ
ทั้งกี่คนวะหกท่านนั่นเองนะ แล้วก็สำรองอีกด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับก็
สามารถไปดูหน้าที่อ่า channel YouTube ครับ TGPL อ่า channel นั่นเองนะ
ก็ search ที่ TGPL อะครับเดี๋ยวก็เจอมัน channel ของเราเองอยู่แล้ว
ใช่ มีมีคนซื้อหลายอย่าง ที พี แอล Dota ทู
ดู
<laughs> สารพัด
search เอาง่ายๆว่า TGPL ครับเจออันไหนที่เป็น TGPL Channel คลิกเข้าไปแค่นั้นเอง
ใช่แล้วนะ
อ่า
แล้วก็มาต่อด้วยข่าวกันดีกว่า
ไป ข่าวว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น Dota ทูก็เรื่องการย้ายตัวครับต่างๆอะไรประมาณนั้น
อืม
อันนี้กันไปแล้วก็อีกอันนึงก็คือ
อืม
แอล แอล
ค่ะ ตอนนี้
ที่ไปคัดเลือกกันมาที่เพิ่งจบไปของรอบ Southeast
อืม
ก็เป็นมิเนสกี้ที่ได้ไปมาก่อนในท่านก็ตกรอบตามนั้นครับก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกัน
ไม่ได้ ค่ะ ก็ทุกอย่างค่ะที่พูดไปตะกี้นี้สามารถเข้าไปอ่านได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นั่นเองนะ แล้วก็มีข่าวนึง
ว่าไงครับมิ
ตอนนี้เราเปิดรับสมัครซีซั่นสองแล้ว แต่จะเป็นอะไรนั้น เข้าไปอ่านได้ที่ จี พี แอล นั่นเองนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถเข้าไปดูในแฟนเพจของเราได้ด้วย อืม
คิดว่าชอบเกมทำงานรักเกมอยู่กับเราได้ครับ
ใช่ค่ะ
สนุกแน่นอนครับ
อุ๊ย แอบ spoil
ลอง spoil ให้เลย spoil ให้เลย
อย่า spoil อยากรู้ว่ามีอะไรนั้นสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บ ที จี พี แอล ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะคะ ขอพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
ครับผม
ส่วนตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่า เดอะซิมตามตัวแล้ว
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยนี่ไม่เกี่ยวกับซิมเลย
เกี่ยว
เออโดต้าโดต้าสองนี่ตามตัวอยู่นี่พอดเกมรอไว้เนี่ย
ไม่ต้องขออภัยค่ะที่ลากตัวเข้ามานะอ่ะ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพื่องานเพื่อการครับเพื่อช่องเราทำได้ครับ
โอเค
โอเคครับ
ค่ะ นะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณสักช่วงสามโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปแต่ละวันให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีก
อ่า ว่าจะมีอะไรบ้างประมาณนี้
ใช่แล้วนะแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เวลาประมาณสามโมงครึ่งนั่นเองนะจ๊ะส่วนตอนนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ